สวัสดีครับขณะนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ป้อมท่าโพนะ ตรงนี้ผ่านวัดมณีชนขันธ์นะครับแล้วก็จะพาไปนอกจากป้อมท่าโพเนี่ยก็จะมี เป็นประตูน้ำโบราณครับเป็นอันซีนของลพบุรีนะ น้อยคนจะรู้ครับ เดี๋ยวจะบอกไปนะครับเดี๋ยวจะบอกเส้นทางไปนะครับอันนี้ผ่านวัดมณีชนขันธ์แล้ว กำลังจะเข้าเมืองครับ เมืองลพบุรีนะ เราจะเจอไฟแดงด้านหน้าตรงนี้ครับ เลี้ยวไปทาง ทางเดียวกันกับวัดตองปุนะ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นพระปรางสามยอดนะครับ แต่เราเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับไปทาง วัด ตองปุ นิดเดียวครับจะถึงป้อมท่าโพนะแล้วถัดจากป้อมท่าโพจะเป็น ประตูน้ำโบราณครับ นี่ครับให้ดูเส้นทางนะครับ มาถูกกันแน่นอน ชุมชนบ้านป้อมนะอยู่ตรงนี้ครับชุมชนบ้านป้อมนะ เราจะเห็นป้อมโบราณตรงนี้ด้วยนะ ป้อมปราการเมืองลพบุรีป้อมท่าโพ ใช่ป้อมท่าโพไหมนนท์
ใช่ใช่พี่
เราจะลงไปตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะ เพื่อไปดูประตูน้ำโบราณครับ
ครับตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ป้อมท่าโพนะ ก็มีสมาชิกใน อ่าภาพเก่าของเมืองลพบุรีนะครับ ได้สอบถามผมมานะครับว่าเอ่อป้อม อ่าไอประตูน้ำของป้อมท่าโพเข้าตรงไหนนะ อันนี้ผมก็พามาเลยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรง ป้อมท่าโพนะ นี่ครับด้านหลังของผม
เดี๋ยวจะเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับ ด้านในนะครับ ว่าตรงไหนคือประตูน้ำจากประตูน้ำนะ
ยิ้มมาเนี่ยโอ้โหฮาในกลุ่มเอ้ยยิ้มก็ไม่ค่อยได้โพสต์ว่ะ
นี่ซอยนี้ครับ นี่ครับ ซอยนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับว่า
ผมไปโพสใน message นะครับ
ประตูน้ำอยู่ตรงไหนนะครับ
ไม่ค่อยโพสสื่อหลัก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติดตามพวกเรานะครับ เข้าไปชมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ
นำเสนอ
ครับตอนนี้เราก็อยู่บนบริเวณป้อมนะ ซึ่งเดรามานะครับ เดรามาร์คหรือมาร์ค เดรามาร์คนะ มาหรือมาร์คเรียกได้หมดนะครับ เป็นวิศวกรชาวฝรั่งเศสนะ ที่ได้เข้ามาสร้าง ป้อมปราการที่เมืองลพบุรีนะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมวิวบนป้อมนะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะ แต่ผมจะต่อ ป้อม เอ้ย <laughs> ต่อกล้องขึ้นไปให้ดูนะว่า วิวบนป้อมเป็นแบบไหนนะครับผม แต่ก็มันอันตรายนะ เพราะตอนนี้เขาก็ค้ำยันไว้หมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาค้ำยันไว้หมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะ นี่ก็เป็นวิวบนป้อมนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็พาไปชมวิวมาแล้วนะ เป็นวิวบนป้อมนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้สามารถขึ้นไปนะ แต่ผมต่อไม้ไม้ไม้ให้มันยาวขึ้นนะ ไม้เซลฟี่นะครับ
ผมเจอจารึก
อันนี้ก็
คิดว่าของเก่านะ
เป็นยิ้มนะ โอ้ย <laughs> ไม่กิฟเลย
หรือเปล่า เป็นเตาเหรอ
เตาเตาเตา ครับผม นี่ก็จะเป็นอ่า ป้อมปราการนะครับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมประตูน้ำที่ อ่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เหลืออยู่หนึ่งในสองประตูของลพบุรีนะครับผม เดี๋ยวติดตามไปครับว่าเป็นแบบไหนนะ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนบ้านป้อมนะครับผม ตรงป้อมท่าโพนะครับ ก็ผ่านอ่าโรงแรมรามาพลาซ่านะ เข้ามาเนี่ย ซอยตรงนี้เลย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับ <laughs> ลื่น อ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบนบนป้อมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาลงไปชมประตูด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนดิ ดูก่อนนี่ก่อน
ไปดูหน่อยก่อนที่พี่
นี่ก่อน
เอานี่ก่อนเหรอ
อ่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมประตูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขาครับ
ในนี้เหรอ
ใช่ใช่ขอโทษนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูประตูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูประตูน้ำตรงนี้หน่อยนะฮะ โอเคครับผม ไปครับผม
ครับตอนนี้ครับ คลิปเก่าเลยนะเนี่ยนนนำเนี่ย
<laughs> เสื้อตัวเดิม โอ้โหแม่รอบนี้หมามา มีหมาเฉยเลย เอาละครับนี่คือประตูน้ำของเมืองละโวนะที่ยังหลงเหลืออยู่อีกหนึ่งประตูนะครับ คือบริเวณด้านนี้นะครับผม
นี่ครับเป็นประตูน้ำโบราณที่ยังหลงเหลือนะ ซ่อนอยู่ด้านล่างนี่ครับ แต่ก่อนก็เป็นเส้นทางสัญจรเลยนะ
เมื่อก่อนก็มีเรือพายผ่านมาได้ครับ นี่ครับก็ยังคงอยู่นะ
ตามประวัติเนี่ยไม่มีนะแต่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชกรุงศรีอยุธยานะครับ
นี่คือประตูด้านด้านน้ำด้านในนะครับที่มีความแข็งแรงมาแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะไม่เคยมีไม่ผ่านงานบูรณะหรือว่าซ่อมแซมเลยนะครับ
นนท์ ตรงนี้ แม่น้ำอะไรคลอง
เขาเรียกกันทุ่งพรหมมาศอะพี่ ท้องทุ่งพรหมมาศเลยบริเวณนี้ เนี่ยคือบริเวณตรงนี้ก็คือที่เล่นสักวานะครับผมสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าก็มาจอดท่าแพกันตรงนี้เลยนะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่เห็นครับคือแม่น้ำมันแคบลงตื้นลงก็ เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินะ โอเคครับ ตอนนี้ก็พามาชมแล้วนะ เราเดี๋ยวจะพาออกแล้วนะครับผม เพื่อจะไปชมอีกที่หนึ่งก็คือป้อม อ่า ป้อมชัยชนะสงครามนะ
นี้เราจะมาดู ภาพบรรยากาศด้านบนก็ได้นะ
เดี๋ยวพอผมจะพาขึ้นไปตรงชมตรงปากท่อดูกันครับ ซึ่งผ่านกาลเวลามานานมากแต่ยังมีความแข็งแรงอยู่นะ ก็ยังใช้เป็นเส้นทางเข้าออกของชาวบ้านอยู่นะครับผม นี่คือป้ายที่กรมศิลปากรเขียนไว้นะ ประตูท่อนะครับ รัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสร้างเมื่อ สองสองศูนย์แปด ถึง สองสองสองศูนย์ นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่เหนือ
ยืนตรงนู้นแหละถึงภาพสวย
ตอนนี้เรายืนอยู่เหนือประตูแล้วนะ
ที่ที่เคยลงว่าเป็นแบบว่ารกร้าง unseen ไม่ค่อยมีใครรู้นะตอนนั้นที่ยังเป็นต้นไม้รกๆกันนะ มันเคยออกข่าว
อันนี้คือวิวบน ประตูนะ และนี่คือป้อมท่าโพนะครับผมที่มีความละเอียดอยู่นะยิงที่ยังคงเหลืออยู่อีกหนึ่งในหนึ่งในสองสามป้อมนะของเรา โอเคครับ เราพามาชมวิวเท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ไปกันต่อแล้วนะครับผม นี่ก็คงจะมากันถูกแล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็หมาก็จะเห่าอย่างเงี้ยฮะตลอดทางหน่อย